ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์อย่างนี้ว่า การที่บุคคลทั้งหลายนั้น ได้พิจารณา เรื่องราวของชีวิต จนเห็นคุณค่า ในการมีชีวิตอยู่ เขาทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้รู้ค่าในชีวิต เห็นคุณค่า ในการมีชีวิตอยู่แล้ว จะก่อเกิดอานิสงส์เช่นไร แก่บุคคลทั้งหลาย ผู้เห็นค่าในชีวิตเหล่านั้นหรือเจ้าคะ และการที่บุคคลทั้งหลาย ไม่พิจารณา ให้เห็นคุณค่ารู้คุณค่าของชีวิต การมีชีวิตอยู่ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เขาทั้งหลายเหล่านั้น จะได้รับโทษเช่นไร ตามอำนาจ ของกฎแห่งกรรม กฎธรรมชาติ ในวัฏสงสาร ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง เพื่อน้อมไปเผยแผ่ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า ดวงจิตทั้งหลาย ผู้รู้คุณค่าของชีวิตนั้น เขาย่อมทำคุณอนันต์ให้เกิดขึ้นได้ ด้วยการ พิจารณาเห็นสิ่งที่ควรทำเห็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เขานั้นเห็นชีวิตเป็นของชั่วคราว เขาจะไม่ยึดติดในสิ่งที่ไม่ควรยึดติด เขานั้นจะทำชีวิตให้มีคุณค่า และเขานั้น ก็จะอาศัยชีวิตที่มีอยู่นี้เพื่อทำความดีเพื่อพ้นทุกข์ ส่วนบุคคลทั้งหลาย ผู้ไม่เข้าถึงไม่รู้แจ้ง เรื่องราวแห่งชีวิตไม่เห็นคุณค่าของชีวิต เขาก็จะดำเนินชีวิตไปวันวันหนึ่ง โดยไม่รู้ว่าอะไรควรทำ อะไรควรละ อะไรไม่ควรยึดติด อะไรควรปล่อยวาง เขาจะไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้ ไม่สนใจกับเรื่องราว ของการสร้างสั่งสมความดี ในที่สุดเขาก็ไม่สามารถอาศัยกายนี้เพื่อความพ้นทุกข์ แต่เขาจะอาศัยกายนี้ เพื่อเกิดอีก ด้วยการหลงอยู่จมอยู่กับกายกายนี้ เวียนว่ายตายเกิดต่อไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย การที่ลูกทั้งหลาย รู้แจ้งในเรื่องราวของชีวิต จึงมีคุณอนันต์ การที่ไม่รู้แจ้ง ในเรื่องราวของชีวิตจึงมีโทษมหันต์ คือการเวียนว่ายตายเกิด หาที่สิ้นสุดไม่ได้ และคือการหลุดพ้นจากความทุกข์ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ชีวิตของคนเรา เป็นเรื่องที่ สลับซับซ้อนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่ถ้าเราเข้าใจชีวิตแล้ว เราก็จะเป็นผู้ใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง และทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นมาก จนมากที่สุด จนสามารถอาศัยกายนี้เพื่อตรัสรู้ธรรมเพื่อบรรลุธรรม เพื่อเข้าถึงพระนิพพาน แต่ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจ เรื่องราวแห่งชีวิต เราก็จะอาศัยชีวิตนี้ ไปเกิดในที่อื่น ที่ตกระกำลำบาก เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร มีดวงจิตมากมาย หลงเกิดหลงตาย ให้คุณค่ากับชีวิตมากเกินไป แต่ไม่ทำชีวิตให้มีคุณค่า เขานั้นก็เลยต้องเวียนว่ายตายเกิดตกระกำลำบาก อยู่ในทะเลทุกนี้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ฉะนั้นต่อจากนี้ไป ให้ลูกทั้งหลาย จงหมั่นพิจารณาให้เข้าใจชีวิตเถิดลูก แล้วจงดำเนินชีวิตให้เกิดคุณค่า จงละในสิ่งที่ควรละ จงทำในสิ่งที่ควรทำ ในเวลาที่มีอยู่เถิดลูก จะได้ไม่เสียเวลา เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกพอจะเข้าใจ บ้างแล้วหรือยังเล่า จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการรู้คุณค่า เห็นคุณค่าของชีวิตนั้น มีคุณอนันต์ทำให้เราทำประโยชน์ได้มากมายจนถึงความหลุดพ้น การไม่รู้คุณค่าของชีวิต ทำให้เรานั้นเพลิดเพลินลุ่มหลงกับชีวิต จนทำให้เราอาจจะติดลบ อาจจะเบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนตนเอง ยึดติดยึดมั่นถือมั่นทำให้เรานั้นต้องมีการเกิดอยู่ล่ำไป ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ